โล่งดีครับ โล่งดี สามทุ่มห้าสิบเอ็ดนาที สี่แยกนิคมอุตสาหกรรมบางพลี อืม ซอยโรงบาลบางนาสอง มาเติมก๊าซ สามทุ่มห้าสิบเอ็ดนาที คืนวันเสาร์ ที่สามสิบธันวาหกหก ง่วงนอนแล้วพี่น้องเอ้ย ลืมมุ้งลืมหมอน ลืมคอนลืมคนอุ้มสู่ คงเป็นผลบุญช่วยอยู่ สมตรูได้ห้องแอ ข่าวลือมาว่า เจ้าเป็นดอกฟ้าราตรี ท่ามกลางแสงสี คนดีมีสายแหนแห่ ปีใหม่นี่ก็อันตรายแหน่เด้อครับ อันตรายแหน่เด้อ คนเมาแล้วก็ขับรถเร็ว บางเทื่อก็ว่ามันบ่มีรถถนนโล่งก็ขับเร็ว ก็เกิดอุบัติเหตุได้เนาะพี่น้อง ระมัดระวังกันแหน่ครับ บางเทื่อก็รถพร้อมคนบ่พร้อม บางเทื่อก็คนพร้อมรถบ่พร้อมนะ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะฮะ ลืมมุ้งลืมหมอน ลืมคอนลืมคนอุ้มสู่ คงเป็นผลบุญช่วยอยู่ สมตูได้อยู่ห้องแอ ข่าวลือมาว่า เจ้าเป็นดอกฟ้าราตรี ท่ามกลางแสงสี คนดีมีสายแหนแน่ บ้านนอกคนจน หน้ามนบ่สนใจแล บ้านนอกบ่มีดอกแอ มีแต่ก็เพียงสายลม ก็ส่ำนี่ล่ะครับ ชีวิตสิส่ำใด ก็มีส่ำนี่ล่ะชีวิต อยู่ไปซ้ำตาย มันบ่โดนเลยแต่ละปีนี่ผ่านไปแป๊บแป๊บ แป๊บเดียวปีเดียว คนเรามันบ่พอสิอาฆาตมาดร้ายกันได้ บ่พอสิโกรธสิแค้น บ่พอสิชิงชัง แย่งชิง อ่า อิหยังล่ะ แก่งแย่งชิงดีกันได้ มันบ่พอสิเฮ็ดเดะ มันโดน พอ มันบ่โดน ชีวิตมันบ่โดน จักสิแสวงหากันหยังกะด้อกะเดี้ย ถ้าคิดไปมาแล้วนะ อ่า แฮ่งคิดแฮ่งปลงเดะผมนี่บ่คือหมู่ปานใด คิดอยากขวางโลกเขาแหน่จักหน่อยอยู่ โลกเขาอยากเจริญ โลกเขาอยากอันนี้ เจริญทางโลก เจ้าของก็สิอยากละแหน่นะ อยากเอาออกแหน่นะ คิดไปคิดมาก็จักมันบ่ได้มีหยัง ทำหน้าที่เท่าที่สิทำได้ อยากมี อยากร่ำอยากรวย อยากร่ำอยากรวยคือกัน แต่ว่ามันก็อยู่ในขอบเขตของศีลห้า ให้มันอยู่ในขอบเขตนี่ก็เป็นหอพักเก่า เคยอยู่สมัยตั้งแต่ปีพู้น ปีใดวะ ปีห้า ห้าศูนย์กว่า ห้า ห้ากว่า ปีห้ากว่า เนี่ย ในซอยบางนา โรงพยาบาลบางนา บ้านนอกบ่มีดอกแค พระจันทร์ก็ยัง สดใสสว่างไสวคือเก่าครับ มื้อนี้บ่แม่นจักค่ำแล้วมื้อนี้ มันลดลงแล้วตอนนี้ มีแต่ก็เพียงสายลม เมื่อแอร์เพพัง ห่างกายเสียสูญ รูปทรงของเจ้าหมดคุณ เนื้ออุ่นเจ้าคงตรอมตรม อย่าลืมมันนอก ของเฮาเลิศลาตาคม จะขอหักแม่เอวกลม ด้วยลมของหนุ่มบ้านนา นางฟ้าราตรีครับ เพลงลาว เพลงลาว นางฟ้าราตรี หิวนอน เมื่อย อ่อนล้า นั่น เกิดอุบัติเหตุแล้วเห็นบ่ครับน่ะ เห็นบ่ เว้าบ่ทันสุดความอยู่น่ะเห็นบ่ โอ้ย รถกระบะตะลิโตน รถกระบะรับจ้าง โอ้ย หาเงินหาคำยากอยู่ เอามาพ้อแนวนี้ เห็นบ่ขนาดถนนโล่งๆเด้ครับพี่น้องก็ยังเกิดอุบัติเหตุได้ เป็นเพราะหยังล่ะ เราก็บ่รู้แม่นบ่ก็หลายสาเหตุหลายปัจจัย อ้า ข่าวลือมาว่า เจ้าเป็นดอกฟ้าราตรี ท่ามกลางแสงสี คนดีมีสายเห็นแน่ จักสิเว้าหยัง ปีใหม่ก็คือเก่าเก่า ปีใหม่ก็คือเก่าเก่านี่ล่ะ เปลี่ยนไปแหน่ตั้งแต่สังขารร่างกาย เฒ่ากว่าเก่า ใกล้ความตายเข้าไปทุกมื้อ สะสมบุญไว้ดีกว่า เก็บเล็กผสมน้อยไป อย่างน้อยก็ติดถุงติดไถ่ไปคือจั่งคนสิข้ามโคกข้ามทุ่งนะ คือจั่งคนสิเดินทางไกลมันต้องมีเดะเสบียง ขนาดไปทุ่งไปท่าไปไร่ไปนาเดินทางไกลก็ยัง ก็ยังห่อข้าวห่อน้ำ ยังมีเงินมีทองแม่นบ่ ต้องพก ต้องพกต้องพาไปนำ ซั้นว่าซั้นก็อดตาย แล้วอันนี้เราข้ามภพข้ามชาติเดะพี่น้อง อันนี้เป็นการเดินทางข้ามภพข้ามชาติเดะ สิบ่มีบุญไปเลยเนี่ยจักนิดหนึ่งก็บ่มีนี่ตายห่าเลย บ่ได้เลยพี่น้อง เราต้องมีบุญเป็นเสบียงในการข้ามภพข้ามชาติ ถ้าบุญบ่มีนี่จบเห่ครับ ไปไสบ่ได้ ตายปุ๊บลงนรกปั๊บ คนกินข้าวกินน้ำนะครับ ผีกินบุญกินบาปนะครับ คิดเอาพี่น้องเอ้ย เราชาวพุทธ บ่ว่าแต่ชาวพุทธล่ะ ศาสนาอื่นเพิ่นก็สอนคือกันล่ะเรื่องทำบุญ บ่ได้แตกต่างกัน ตัวกับผมนี่ถือศีลห้าครับ สิเคร่งครัดแหน่อยู่เดะ ปาณาห้ามฆ่าสัตว์ สองห้ามลักทรัพย์ สามห้ามประพฤติผิดในกาม สี่ห้ามมุสา ห้าห้ามดื่มของมึนเมา ผมละได้ทั้งห้าข้ออยู่เดะครับ แต่ว่ากรรมบถสิบก็มีแหน่อยู่ แต่ว่าศีลห้านี่ถือว่าบริสุทธิ์อยู่นะครับ สำรวจ สำรวจตัวเจ้าของแล้วนะ บ่แม่นยกยอปอปั้นเจ้าของเดะ แต่ว่าสำรวจตัวเจ้าของแล้วก็ถือว่าโอเคอยู่ โอเคครับผมพี่น้อง โอเคครับ โอเค ส่ำนี้ล่ะครับ เมื่อย อันนี้ถ่ายไว้ บันทึกไว้ เพื่อไว้ท่าเบิ่งตอนเจ้าของเกษียณ ตอนเจ้าของบ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานแล้ว หรือว่าวันว่างว่างก็มาเบิ่งว่าครั้งหนึ่งก็เคยทำงานหม้องหั้นหม้องนี้ เคยเดินทางไปนั่นไปนี่นะครับ โอเค โอเค บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุครับ